สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับคลิปชี้เป้าวันนี้ครับเรามี food truck ครับตุ๊กตุ๊กหน้ากบครับมานำเสนอกันนะคันนี้เหมาะสำหรับกับเอาไปทำเป็นร้านนะครับนะ ร้านขายของต่างๆนะครับนะวิ่ง อาจจะไม่เหมาะสมนะครับเพราะว่าคันนี้เป็นรถไม่มีทะเบียนนะแต่ว่าคือวิ่งได้ครับเครื่องยนต์ใช้ได้ถ้าวิ่งไม่ไกลครับวิ่งอยู่แถวบ้านในซอยหรือว่า ตามตลาดนัดต่างๆนะแถวบ้านนอกนะครับ ที่ไม่ได้ออกถนนใหญ่นะก็พอได้อยู่ครับถือว่า อ่าเป็นรถที่มีเอกลักษณ์ โดดเด่นมากนะครับแล้วก็สวยมากด้วยครับคันนี้นะ คือแค่จอดเฉยๆอ่ะก็สามารถดึงดูดลูกค้าให้เข้ามาร้านเราได้แล้วถึงแม้ว่า อาหารหรือว่าของที่เราขายเนี่ย มันอาจจะธรรมดา ทั่วๆไปเหมือนชาวบ้านชาวเมืองที่เขาขายอยู่นะแต่ว่าการที่เรามีรถเนี่ยที่เป็นอ่าเอกลักษณ์โดดเด่นนะมันช่วยนะมันช่วยดึงลูกค้าเข้ามา ที่ร้านเราได้เลยนะครับนะอันนี้ก็ อ่าเป็น ยังไงอ่ะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ทำให้เราเนี่ยขายของดีนะครับนะก็ลองดูแล้วกันครับสร้างความแตกต่างนะถึงแม้ว่าสินค้าเราอ่ะมันจะเหมือนเหมือนกับชาวบ้านทั่วไปนะครับบางครั้งเนี่ย การที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยเดินเข้ามาหาเราได้นะแล้วมาลองชิมมาลองทานนะมันก็ช่วยอ่าทำให้ของของเรานั้นน่ะ ยังไงล่ะ ได้เฉิดฉายนะเฉิดฉายในแวดวงของ การค้าขายอ่ะได้นะครับนะเพราะว่าบางคนเนี่ยเราเห็นของขายทั่วๆไปมันก็เหมือนเหมือนกันนะครับเขาก็อาจจะ เดินผ่านไปเพราะว่ามันไม่มีอะไรไงมองดูทั่วๆไปมันไม่มีอะไรแต่ว่าการที่ว่าเนี่ยมันมีเอกลักษณ์จุดเด่นจาก รถที่เราเอามาจอดเนี่ย แล้วยิ่งเป็นตระกูล ฟู้ดทรัคนะขายตามตลาดนัดเนี่ยคนเข้ามานะครับมันช่วยได้เยอะเลยนะครับก็ลองดูครับเผื่อใครกำลังมองหาอยู่นะครับ นี่คันนี้ราคาเจ้าของตั้งไว้ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ก็ลองดูแล้วกันนะครับราคาอาจจะ แพงนะครับนะบางคนไม่รู้ไงคือรถตุ๊กๆหน้ากบเนี่ยถือว่าเป็นรถอ่ารถเล็กเก่าคลาสสิกแล้วครับเพราะว่าหายากมากนะ แล้วยิ่งสภาพดีๆด้วยนะครับ นะอันนี้ก็ลองดูครับก็เหมือนเราซื้อหน้าร้านนะครับนะ ที่บางที่นี่เล็กนิดเดียวนะครับแต่ว่าด้วยที่ว่าทำเลเนี่ยมันช่วยให้เขาขายของได้ดีเขาก็ยอมจ่ายนะนี่ก็ลองเปรียบเทียบเอาเองแล้วกันนะครับ รายรายละเอียดคันนี้นะครับ เครื่องเกียร์ปกตินะครับสตาร์ททีเดียวติดนะเจ้าของลงรายละเอียดไว้เช่นนี้ครับใช้งานได้ทันทีครับ เครื่องนี้เป็นของอ่าไดฮัตสุนะครับสามสูบครับหกร้อยหกสิบซีซีนะครับนี่ รถเป็นเกียร์ธรรมดานะครับใช้แก๊ส แอล พี จี นะคันนี้ไม่มีทะเบียนครับมีเอกสารหน้าเล่มให้นะเจ้าของบอกไว้เช่นนี้ครับเครื่องดีมากครับ มีเคาน์เตอร์วางของทั้งสองด้านนะครับนะ ติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้วยครับ เปิดพับเก็บได้ครับสนใจก็สามารถติดต่อได้ครับผ่านลิงก์ Facebook ข้างล่างนะผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปเลยครับตรงคำบรรยายคลิปด้านล่างนะ ถ้าใครดูทางโทรศัพท์มือถือก็ตรงลูกศร ชี้ลงตรงขวามือครับนะกดลงไปตรงนั้นมันก็จะ มีรายละเอียดเด้งขึ้นมาตรงติดต่อเจ้าของรถนะติดต่อผู้ขายนะครับจะมีลิงก์ Facebook เลยกดเข้าไปนะครับ แล้วก็มันจะเด้งเข้าไปในเบราว์เซอร์ของอ่า Chrome หรือว่า อ่า Safari นะครับก็ลองดูครับว่าว่าท่านใช้โทรศัพท์รุ่นไหนนะแล้วก็เข้าไปล็อกอิน Facebook กันก่อนด้วยครับมันก็จะเข้าไปเลยนะพูดคุยกับเจ้าของรถได้โดยตรงเลยครับนะไม่ต้องผ่านผมนะผมเป็นแค่สื่อกลางให้เท่านั้นนะครับถูกใจยังไงก็ทักกันไปครับแล้วก็ ลอง ไปดูตัวจริงกันด้วยครับไปลองขับลอง test ดูก่อนด้วยก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับผมก็ย้ำกันทุกคลิปนะครับนะรถไม่ใช่รถผมนะไปดูกันให้ดีๆด้วยครับเบอร์โทรอยู่ในลิงก์เลยนะครับ นี่ เจอก็มาชี้เป้ากันครับคันนี้คือสวยแล้วครับติดตรงที่ไม่มีทะเบียนนะถ้ามีทะเบียนนี่คือแพงเข้าไปอีกนะครับ บอกเลยนะครับใครเล่นรถแนวนี้ต้องทำใจนะครับดูว่าไม่งั้นคือคุณต้องใจรักจริงๆนะ แต่บอกเลยครับถ้าเป็นคนที่ซื้อไปแล้วนะ แล้วก็มีจุดมุ่งหมายของตัวเองอยู่แล้วว่าจะต้อง อ่าไปทำมาหากินอะไรนะครับยังไงคุณก็ได้ทุนคืนอยู่แล้วครับเพราะคุณเอาไปค้าขายไปทำไปต่อยอดอะไรประมาณนี้นะแต่ถ้าเกิดคนซื้อไปเล่นๆน่ะยังไงมันก็อาจจะไม่คุ้มครับถ้า ไม่ได้มีใจรักอยู่แล้วอยากจะซื้อเอาไปสะสมไปขับขี่เล่นๆอะไรประมาณนี้คือไม่คุ้มถ้าถามถึงความคุ้มค่านะแต่คนที่เขามีธุรกิจของตัวเองอยู่แล้วเนี่ย ต้องการหารถที่มีความต่างนะเพื่อไปดึงดูดลูกค้าเนี่ย คุณไม่ขาดทุนอยู่แล้วครับเชื่อได้เลยเพราะว่ารถผมนะ กระป๋อแดงเนี่ยมีคนมาขอซื้อ หลายคนมากนะครับทั้งๆที่ผมบอกว่าผมขายแพงนะถ้าผมจะขายอ่ะคือผมก็ไม่อยากจะขายหรอก แต่คือพูดเพื่อให้เขาไม่ซื้ออ่ะเขาก็ยอมที่จะจ่ายนะแต่ผมบอกว่าเออผมต้องเอาไว้ใช้งานนะผมแค่แค่บอกว่าถ้าซื้อมันก็แพงครับมันอาจจะไม่คุ้มเพราะเพราะผมกลัวว่าเขาจะไม่ได้เป็นสายนี้โดยตรงนะผมก็อธิบายไปว่ารถมันแพงครับพี่มันเห็นรถอย่างเงี้ยคือมันแพงนะเออแต่เขาบอกว่าเขาเขาอยากจะได้เอาไว้ค้าขายของเขาจริงๆอย่างร้านขายนมสดขายอ่าอ่าอะไรล่ะ เฉาก๊วย ขายพวกเครื่องดื่มต่างๆอะไรประมาณนี้นะครับนะเขาบอกว่าเขา เขาขอแค่ได้รถสภาพดีๆใช้งานได้นะเขาไม่สนใจเรื่อง ราคาครับเขาเต็มใจจ่ายอะไรประมาณนี้นะเขาดูที่ตัวรถซะมากกว่านะครับเพราะเพราะว่าเขาคิดว่าเอาไปทำ กำไรให้เขาได้นะ ด้วยรูปลักษณ์หน้าตาแบบนี้นะครับอันนี้ก็ลองมาตัดสินใจกันเอาเองนะไปชั่งใจกันเอาเองผมเจอก็มาชี้เป้าให้เท่านั้นนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับมีรถเข้ามาใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ